นี่ก็เป็น สะพานแขวนนะครับ ขวาซ้ายนะครับ เป็น เป็นสะพานคู่นะครับ ครับก็มีเอกลักษณ์ที่ โดดเด่นเลยนะครับ ว่าจะเห็นเป็น สะพานแขวนขาวๆมาแต่ไกลนะครับแล้วก็ รถสามารถแล่นได้นะครับ เมื่อกี้ดูคร่าวๆก็เขาจักรยานได้นะครับจักรยานก็ได้อยู่แล้ว ก็ถ่ายรูปชมวิวอะไรกันได้นะครับตอนนี้ แสงตะวันก็อยู่ทางซ้ายนะครับ อันนี้คือรถอะไร รถหาเสียงนะครับ นี่ครับภูเขานะครับภูเขา อันนี้เป็น สะพานที่ อยู่ในเขื่อนครับนี่ก็เป็นจุดที่เรา ได้ ขับรถมานะครับซึ่งถนนก็ยังไม่ได้ ลาดยางนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดเชื่อมสะพานทั้งสองนะครับ รู้สึกว่าเขาเรียกกันว่าสะพานซ้ายสะพานขวานะครับ นี่ครับก็มีกลุ่ม นักท่องเที่ยวนะครับ ก็ไม่ก็ไม่แออัดนะครับในช่วงนี้นะฮะ คือทางซ้ายของผมนะครับ แล้วก็ ถ่ายไปทางขวา รู้สึกว่า ทาง ฝั่งขวานี่ สวยกว่านะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็ทำไว้นะครับไม่ให้ รถข้ามไปแน่นอนนะครับ นี่ครับ น้ำออกจะ น้อยๆไปนะครับ
ป้าป้าอีรันมาอีรันเมื่อป้าป้าเหรอ
ตรงนี้ก็มีกุญแจที่เขามาให้คำมั่นสัญญานะครับกันหรือเปล่า กุญแจก็ยังกุญแจยังไม่เยอะนะครับ นี่เผอิญว่าผมขาด กุญแจเฝ้าบ้านมาดีนะครับไขไปสักหน่อย ตรงนู้นครับนะครับ นักท่องเที่ยวด้วยกันนี่ครับก็หา วิว หาจุดถ่ายรูปกันเองเนี่ยนะครับ นี่เขาก็ทำเป็นซุ้มให้ถ่ายรูปแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ นี่ก็เป็นสะพานแขวนที่ เดินง่ายมากเลยนะครับ โครงสร้างก็ เมื่อกี้รถแล่นผ่านไปก็ สบายๆนะครับ นี่ครับก็ แป๊บๆนะครับ โดยไม่รู้ตัวครับก็ เดินมาประมาณสักเกินครึ่งของสะพานแล้วครับ นี่ครับรู้สึกว่า หันไปด้านนี้ก็จะหลบแสงได้นะครับ แต่แสงแดดหน้าหนาวนี่ก็ แยงตาแบบ สุดๆเลยนะครับ แล้วจุดนี้เราก็เรียกว่า ชีวิตที่ แขวนบนสะพานนะครับ ซึ่ง สะพานแขวนก็ก็ใหญ่นะครับ ก็ สรุปสรุปนะครับที่เขื่อน แม่กวงเนี่ยครับก็ จุดหลักๆก็มีอยู่สามจุดนะครับก็ตรง ตรงสันเขื่อนครับแล้วก็ตรง ศาลา บนเขื่อนนะครับ แล้วก็จุดที่สามนี่ก็คือ สะพานแขวนนะครับซึ่งมีเอกลักษณ์ก็คือตรง สิ่งก่อสร้างสีขาวๆนะครับเห็นเป็นสองจุดนะครับแล้วก็เป็นมีสะพานซ้ายขวาครับ นี่ครับก็เป็นอีก ที่เที่ยวหนึ่งนะครับ ของ จังหวัด เชียงใหม่กับเจ้า นะครับเนื่องจากผมไปเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญมานะครับก็ ถ้ามีการ แสดงแสงสีแสงสีเสียงนะครับแบบสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับแล้วก็ตั้งเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็น ที่เที่ยวที่เที่ยวธรรมชาตินะครับ และนี่ก็คือสะพานเชื่อมใจครับเพราะว่ามันมีทั้งสะพานซ้ายและสะพานขวาและตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เชื่อมใจนะครับ รู้สึกว่าจะมีจุดเชื่อมใจประมาณ สองจุด นะฮะ คิดผมนะครับตอนแรกเขาก็สร้างสะพานอยู่อันเดียวนะครับแล้วก็มีรถแล่นมานะครับก็เลยต้องหลบกันไปหลบกันมาครับก็เลยสร้าง สะพานซ้ายสะพานขวาซะเลยนะครับหมดเรื่องหมดราว <laughs> รถมาอีกแล้วรถมาแล้วหลบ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 รถมา นี่ครับอารมณ์สั่นสะเทือนนะครับเวลารถมา เจ้าเดือดเดือดดีจุดเดือดเดือดดม มันก็ไม่แน่หรอกถ้ามันถี่กว่านี้นี่มัน <laughs> นี่นะครับเราก็ขอ อำลาคลิปสะพานเชื่อมใจซ้ายขวานะครับ
ต้องพูดเชื่อมใจ
เชื่อมจิตเชื่อมใจนะฮะ สวัสดีครับ ลาด้วย ความบ้าๆบอของบุคคลคนนี้ครับ